คำเตือน
คลิปวิดีโอ
ตัวนี้จัดทำขึ้น
เพื่อความบันเทิง
อาจมีถ้อยคำหยาบ
คายไม่แนะนำให้
ทำตามโปรด
ใช้ท่าจักรยาน
ในการ
รับชม
กราบสวัสดี ยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านและ FC ทุกคนสู่channel สายบ้านส่งเฮียกันด้วยนะครับ <laughs> มากลับมาอยู่กับแอดเหมือนเดิมฮะแล้วก็เช่นเคยนะวันนี้เราอยู่เกมโรม่า XO นะฮะ ไม่ใช่ XO ดิโจ๊กเกอร์นะฮะวันนี้อยู่กับโจ๊กเกอร์นะเป็นหน้า Google นะฮะก็คลิปนี้แอดมากับทุนร้อยนะฮะ แล้วก็ ก่อนอื่นเลยยังไงก็แสดงความยินดีกับผู้โชคดีด้วยนะฮะรายชื่อตามนี้นะฮะเออ จ้ะก็เดี๋ยวแอดจัดการ แจกรางวัลให้นะฮะมาก่อนจะไปรับชมรับฟังยังไงฝากกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจแอดทำคลิปต่อๆไปด้วยแล้วกันนะฮะแล้วก็ที่สำคัญก็ไม่แนะนำให้ทำตามนะ รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นแล้วกันนะครับ มาเราไม่มีอะไรทำก็ ไล่ bet แล้วกันเนาะ มาเป็นเปิดเป็นต่ำสุดก่อนแล้วกันนะอุ้ย เปิดเป็นต่ำสุดนะฮะ auto turbo bet หนึ่งจุดห้านะฮะ เออมา มาดูกันนะโอ้โห แม่นักรบมาบ่อยว่ะอ่ะ ก็จริงๆไม่มีอะไรมากฮะ ก็จะมา หาทุนแจก FC นี่แหละเนาะ <laughs> เออ เฮ้ย แอดลืมอะไรปะวะ อือหือมงสี่ช่อง ลืมอะไรปะวะ เหมือนจะลืมอะไรสักอย่างเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อือหือ หนึ่งจุดห้ามงลงสี่ช่อง เออไปแล้วสมองสมองอ่ะปิดฮะ ขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ เลยแล้วกันนะจ๊ะ ไปฮะ สิบจุดห้า ครับมาครับโบนัสครับ เออ โอ้ยแจ๋ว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 ฮะ มาดูกันว่าจะได้ฟันไหมนะจ๊ะเออกับเบ็ด สิบจุดห้า นะฮะ เฮ้ยขอฟันสัก ขอสักสามดาบนะฮะนะเออกำไรสามร้อยพอแล้วนะเออ <laughs> มามาดูว่าจะให้ฟันหรือเปล่านะจ๊ะอ่าดาบแรกซึบหลบฮะอ่า จ้า มา ไปต่อฮะ ไปฮะโอ้โหโล่เลยนะจ๊ะ เอออ่ะ เดี๋ยวเราไปกันต่อนะฮะ อันนี้ step นี้ก็จะเป็น step เดิมๆที่แอดใช้เนาะ ก็ได้ฟันมั่งไม่ได้ฟันมั่งฮะแต่โล่สองดอกแล้วเฮ้ย บ้า บ้าบอแล้วนะฮะ โบนัสเข้าจะไม่ฟันเหรอฮะ เออ อ่ะ มา ขออีกหนึ่งทีฮะ ไปจ้า ดาบฮะ ขอสัก ไม่ให้ชึก อะโถ วืดซะงั้น เอาไปฮะ ขอเต็มข้อสักหนึ่งที ดาบคู่ฮะ ซึบหลบอีก เกินไปนะ เออ อ่ะ มา ขอเต็มข้ออีกสักหนึ่งดอก ชึบ สี่ดาบแล้วมั้งนี่ ถ้าจำได้นะ เออ ถ้าจำไม่ผิดนะฮะ โลแล้ว โอ้ยังฮะ ขอสักชึกสี บิ๊กวินฮะ อ่ะ เดี๋ยวเพิ่งส่วนนะจ๊ะ โอ้โห โดนส่วนเลยนะ ฟันตั้งสี่ดาบไม่โดน ให้กูโดนดาบเดียวแล้วรีบส่วนเลย เออ เกินไปนะ ไปต่อฮะ บึ๊บบับ ซ้ำจ้ะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่เอ้ย มันต้องพนุ่มคนนี้ นะ แล้วดูดิโฮโห ไปต่อฮะ บึ๊บบับ โบนัส มาซ้ำอีกก็ได้นะจ๊ะ เออ ข้องใจซ้ำได้นะจ๊ะ ไปฮะ บึ๊บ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  ซ้ำฮะ โอเค อู้ยังมาอยู่นะ อ่ะ เออ สเต็ปดีแอดก็จะใช้ สวยๆฮะ ก็จะเป็นสเต็ปเดิมนะฮะ ไม่ฟันสองไม้เหมือนเดิมนะ โด ดูเนี่ย ดูเจกันเนี่ยนะ จะเปลี่ยนเป็นโล่นี่ รู้เรื่องหมดเลยเจกันเนี่ย ไปต่อฮะ สิบจุดห้า ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ซ้ำฮะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ไม่มาขยับสิบสองไปจ้ะ ซ้ำฮะ อือหือ ขออีกทีนึงไป โอ้โห สุด ไปฮะ สิบห้า สิบสามจุดห้าฮะ บึ๊บ เต็มเครื่องหนึ่งกระเบื้องฮะ ดาบลูก โล่มันได้อยู่แล้ว ดาบมาลูก ดาบ โอ้โห ดาบไม่สุดนะฮะ โอ้ย อูจะมา มาสุดนะดอกนี้นะ เอ้ย แม่เสียดาย เสียดาย ไปต่อฮะ ปึ๊บ ซ้ำจ้ะ โอ้โห ไม่มา ขออีกดอกหนึ่งฮะ แหม่ ไม่มา มั่นใจแล้วว่าไม่มาเนาะ อ่ะ ยังไม่ขึ้นถึงสิบห้าแล้วกันนะฮะ ขอวน auto turbo อีกสักรอบหนึ่งแล้วกันนะ เออ มา มาดูว่า อย่านะ อย่านะจ๊ะ อย่านะจ๊ะ เกือบจะเข้า free spin บุญนะ เป็น หนึ่งจุดห้า อ่ะ ไปฮะ ปึ๊บ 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 อะไรวะนั่น มองไม่ทัน เออ อ่ะ ไปฮะ บึ๊บ บึ๊บ ดาบ ไม่มา อ่ะ โอ้โห เต็มเครื่องไปอีกสักหนึ่งกระเบื้องฮะ เกินไป มาฮะ อือหือ อ่ะ โล่ โอ้โห เกิน เกินไปฮะ อื้อหือเข้า free spin นั่นน่ะว่าแล้ว นะ เข้า free spin เป็นหนึ่งจุดห้า เฮ้ย <laughs> ก็ มันต้องยอมรับความเสี่ยงนะฮะ เวลาเรากลับมาวนนะ เออ ยอมรับความเสี่ยงที่ว่าบางทีเรากลับมาวน bet ต่ำนะฮะ แล้วก็จะเจอแบบนี้นะ เออ เข้า free spin อะไรอย่างเงี้ย เข้าโบนัสอะไรอย่างเงี้ย เออ เพราะฉะนั้นก็ คือมันเป็น จะบอกไง มันเป็น หนึ่งมันเป็นการ เหมือนเราวนนะฮะ เออ วนไอ้ช่วงที่แบบมันแตกดีๆ แล้วมัน มันไม่แตกอ่ะ เออ วนให้มันไม่ฟันอ่ะ แต่กลายเป็นว่าพอวนมาแล้วมันฟัน นั่นก็เป็นหนึ่งความเสี่ยงนะ เออ มา เราเปิดน้อยบ้างครับ รอบนี้เราเปิด bet หกครับ มา เมื่อกี้เปิด สิบเปอร์เซ็นต์ นะ รอบนี้กลับมาเปิดเท่าไหร่วะเนี่ย ไม่ถึง ไม่ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ มั้ง ถึงไหม เออ แอดก็ ไปหมดเลยฮะ สมองสมองนะ ช่วงนี้ อ่า อะไรอะ เสรีนะฮะ มัน เขาเรียกอะไร เสรี เออ เสรีกัญชานั่นแหละนะ แอดก็จะเบอร์เบอร์นิดนึงนะช่วงนี้นะ อ่ะ ขยับไปสิ อ่า ขยับไป bet เก้านะครับ มา อู้ เกือบเต็มว่ะ ไม่เต็มว่ะ อ่ะ มาฮะ อือ สวย เจอกันไปดีช่องสาม สวยสวยสวยๆนี่ ไม่สวยซะแล้ว นะฮะ อ่ะ ไปกันต่อครับ ปึ๊บ สามจ้ะ โอ้โห ไม่มา ขออีกทีนึงไป อือหือ อ่ะ ก็ อย่างที่แอดบอกหลายๆคลิปนะ บางทีแอดไม่บวกมาก เพราะว่า แอด แอดอยากเน้นถอนเนาะ แต่หลังๆมาไม่ค่อยจะได้ถอนนะ เออ มาไม่สุดแล้วก็จะชอบหายอ่ะ ไปฮะ บึ๊บ โอ้ย องุ่นลูก โลมาไม่ถึง อื้อหือ นี่ไง แหม นิดเดียว ไปต่อฮะ อย่า พูดอะไรไม่รู้เรื่องเลยนะ พูดไปเรื่อยเลยนะตอนเนี้ย เออ ลิ้นแบบ <laughs> อารมณ์แบบ เฮ้ย เจอกันลูกเกีย ไปฮะ บึ๊บบับ บึ๊บบับ อ่า โอเค ก็อย่างน้อยก็ยังฟันนะ สำหรับ เอาไปเก้าตรงนี้นะ เออ ช่วงนี้แบบพาวนมั่วเลยนะ ไปฮะ หาสาระอะไรไม่ได้แล้วตอนนี้ ไปเรื่อยจริงๆฮะ อ่ะ แจกกันมาลูกมาช่องแรกมา สวยๆ บึ๊บ อ่ะ ด่าไปดิฮะ สองสามไปลูก บึ๊บ เออ จ้ะ ไปครับ สามจ้ะ บึ๊บ เนี่ยมันมาขัดจริงๆนะเนี่ย นะ จะมาขัดทำไม เออ ดาบมาลูก ยื้อ ดูสิ นี่แหมต้องพ่อหนุ่มคนนี้ <laughs> มา ยังอ่ะ ยังเบาอยู่ฮะ นะ ลาย ลายติบติบยาสวยฮะ อุ้ย ขอหนักๆกว่านี้หน่อยได้ไหม นักรบอะไรเงี้ย นักรบห้าช่องอะไรเงี้ยนะ แม่ถ้าจะดีกว่านะฮะ อ่ะ ขยับ สิบจุดห้า มั่งไป ไม่รอเลยฮะ อือหือ โบนัส มาเต็มเครื่องหนึ่งกระเบื้อง เออ เจอกันมาลูกมา เจอกัน เจอกัน ไป มึง มึงไปทำอะไรข้างบนล่ะครับ ไปฮะ ซ้ำจ้ะ โอ้ย ขออีกทีฮะ อือหือ ดูดิ ไอ้โบนัสไม่เจ็บใจเท่าไหร่นะ เจ็บใจตรงโล่เนี่ย เพื่อ เออ โล่มาสามช่องเลยลูก อือหือ ใช่ครับ สามช่อง <laughs> เออ มันก็ถูกของมันเนาะ เออ แอดก็ว่ามันไม่ได้นะเนี่ย ไปฮะ บื้บเต็มเครื่องเป็นหนึ่งกระเบื้องฮะทีนี้ เออ สีสวยฮะโล่ มาเจอกันต่อฮะ มีต่อไหมอ่ะ มีต่อไหม โอ้โห วาย แม่ ไม่มาว่ะ ก็ สิบจุดห้า เอาเรื่องนะฮะนะ โบนัสก็มา แตกใหญ่ก็มานะ ซ้ำฮะ อื้อหือ เบาไปฮะ วายสองตัวมึงให้กูกินแค่นี้ บาบ มา ไปต่อเรื่อยๆฮะ ไปต่อเรื่อยๆฮะ เออ อยากได้โบนัสอีกสักรอบอะ อยากแก้ตัว เออ นายไม่ให้เราฟันเลย ให้เรา นายให้เราฟันทีเดียวเอง แม่ มา เอ่อ อ่า โล่ฮะ สองสามไปลูก ยา ไปครับ อ่ะ โอเค เออ แจกกัน โอ้โห สวยฮะ อ่า องุ่นลูก ไหนองุ่น ไหนองุ่น <laughs> โอ้ย โอ้โบนัสเฉียวมาอีกแล้ว จะเฉียวทำไมบ่อยๆฮะ จะมาก็มาเลย เออ สวยฮะ มีต่อไหม มีต่อไหม ไม่ได้ต่อนะ ไม่ยอมเข้า free spin ให้นะ เออ bet เอ่อ bet ที่สูงกว่า หนึ่งจุดห้า นะ เออ ให้แต่ หนึ่งจุดห้า เอ้ย เกินไปฮะ อ่า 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 อย่านิ่งดิ ไปฮะ บึ๊บ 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 มา มาจ้า มาจ้า เอางุ่นมาจ้า มาโลมาจ้า เออ ชัก ชักจะลิ้น ลิ้นแข็งแข็งแล้ว ไปฮะ โอ้โห เบาไป เบาไปจ้า เบาไปจ้า นะจ้า เออ สิงโตไปเลย หนึ่งสองสามฮะ ไปฮะ บึ๊บ เจอกันลูก โอ้ย ไหนว่าเจอกัน ขออะไรขอไปเรื่อย พูดไปเรื่อย พูดไปเรื่อย อะ <laughs> โลมาลูก สวยครับ ขอโลช่องสองอีกทีนึงได้ไหมฮะ นะฮะ นะฮะ มา เราอยู่สิบกันยาวนานไปแล้วสิบสองบ้างฮะ บึ๊บ ดาบมาลูกมาช่องแรก ขอลายบนนิดนึงนะฮะ สวยครับ เออ เสียดายไม่เต็มว่ะ มา โล โล อ่ะ มา free spin ฮะ เออ มาสักทีนะ free spin เจอกันมาช่องแรก มันไปต่อไม่ได้ มาแบบเนี้ย โอ้ น่าจะจบที่สี่ฟรีนะ อ้าว ไม่จบว่ะ ห้าฟรีฮะ เออ ห้าฟรีก็มาจ้ะ ปึ๊บ เกือบสิบฟรีอะโถ อ่ะ free spin อ่า ที่สองนะฮะ กับ bet สิบสอง ไปดูกันจ้า ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอ้ย อ่ะ เอาองุ่นเต็มฮะ องุ่นเต็มฮะ แจกันเต็มฮะ มา โล่หนึ่งสองสามไปเลย โอ้โห แล้วไม่เอาสองมาด้วยแล้ว อืม มา โล่ช่องแรก องุ่นไปช่องสามอะ มา องุ่นมาหนึ่งสองมันหนึ่งสามเลยนะ อ่ะ เต็มเครื่องอีกหนึ่งกระเบื้อง <laughs> แก้วฮะ เอ้ย อียาสวยงาม มา มีต่อไหมอีกสองไม้ฮะ บึ๊บบึ๊บบึ๊บ โอ้โห สุดท้ายตามสเต็ปโรม่า ที่มันน่าเจ็บใจอ่ะ มันน่าเจ็บใจตรงไหน ดูดิ ดูมงดิ ถ้าลงเนาะ ไปต่อฮะ สามร้อยหกสิบห้าไม่พอฮะ อ่ะ แจกันมาลูกหนึ่งสองไหม ยา สวยงามฮะ อุ้ยโล่ลูก โล่ฮะ ช่องแรกสวยงามเต็มเครื่องไปอีกหนึ่งกระเบื้อง เออ เอาว่ะ เอาว่ะ บึ๊บ ไม่ได้ต่อฮะ ไม่เข้า free spin ว่า โอ้ย สี่ร้อย ทุนร้อย ได้แล้ว พอนะ เออ ไม่ปัดแล้วฮะ คลิปนี้ก็เอาเท่านี้เลยแล้วกันนะ ก็ เดี๋ยวผู้โชคดีเดี๋ยวแอดจัดการเอ่อ จัดการรางวัลให้อีกทีนึงนะฮะ ก็สำหรับคลิปนี้ยังไงฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ กันด้วยแล้วกันนะจ๊ะ แล้วก็ที่สำคัญก็ไม่แนะนำให้ทำตามนะฮะ รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นแล้วกันนะจ๊ะ เออ ก็ไม่มีอะไรมากฮะ แอดขอตัวไป อ่า มึนเมากับ อ่า กับของหวานก่อน <laughs> อ่ะ โอเคฮะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันสำหรับคลิปนี้แอดไปก่อนละฮะ see you bye.